โอ้ไม่ได้ถ่ายครับเสร็จงานแล้วไม่ได้ถ่ายมาถ่ายตอนกลางคืนนะอันนี้เป็นห้องที่ซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมแบบให้พออยู่ก่อนที่แรกตรงเนี้ยมันเป็น เหมือนแผ่นไม้อัดมันผุมันบวมมันโดนความชื้นโดนฝนไง ก็เลยซ่อมแซมให้ใช้งานได้ก่อนนะก็คือเอาแผ่น แผ่นสำเร็จของ เอส ซี จี แผ่นบอร์ดสมาร์ทบอร์ดนะมายิงเพราะว่ามามาอัดเข้าไปแล้วก็ยึดสกรูยึดพุกเพราะว่าตรงเนี้ยปูนข้างล่างมันผุนะความชื้นขึ้นมาแล้วก็ซีลซิลิโคน นะ ก็เก็บงาน ดูก็หลอดไฟหลอดไฟก็มีเป็นหลอดหลอดยาวหลอดสั้นฟลูออเรสเซนต์แล้วก็หลอดดาดอลไลน์นะก็ติดรวมส่วนอันนี้ อันนี้ผม ไม่ได้ขัดนะผมโปะ skim ไว้เฉยนะก็เอาแบบนี้แหละนะประหยัดงบนะทำบ้านพัก ตัวเองนะ ห้องพักตัวเองให้ให้คนที่ที่พักเขาอยู่อาศัยก่อนนะส่วน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะแผ่น skim แผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วก็อัดซิลิโคน skim เก็บรอยไม่ให้มีช่องไม่ให้มดเข้าไม่ให้พวกตะขาบอะไรเข้านะแล้วก็ตัวนี้ก็เจาะเป็นฝ้า นะฝ้าไว้สำหรับ service ได้ยก service ได้ ซ่อมแซมไฟฟ้านะหรือว่าจะติดแอร์ ติดแอร์ก็ติดตรงนี้นะ ติดแอร์ตรงนี้นะแล้วก็ ยกฝ้าขึ้นแล้วก็ใส่สายไฟร้อยสายไฟร้อยท่อตอนนี้ก็เป็นพัดลมเก่าอยู่ ก็ใช้งานได้ ใช้งานได้เหมือนเดิม นี่นะ พัดลม ก็ พอได้ใช้ก่อนนะถ้าเกิดยังไม่ติดแอร์ก็ใช้พัดลมไปก่อนได้อยู่ นะ ก็โอเค แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้พอ พอให้ ได้ใช้งานได้นอนได้พักก่อน อันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดนะ ซีไฟก็ ตรงนี้แล้วก็ปลั๊กไฟด้วย อุด อุดซิลิโคน ตามขอบเสาที่มันพองที่จริงไม้นี่ไม่ทนโดนความชื้นแล้วมันไม่ทน เหลือตรงนี้นิดนึงยังไม่ได้อุด ก็เก็บงานอยู่ ก็เสร็จใช้ได้แล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ด้านล่างนี้อุดเต็มไปหมดแล้ว โอเคถ่ายเร่งด่วนนะ ก็อัปเดตเป็น story ช่องโซเชียลของตัวเองแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะ ก็ขอบคุณที่ดูที่ชมนะครับก็ฝาก ติดตามชมแค่นั้นแหละครับขอบคุณมากครับ จะถ่ายให้ดูกล้องหลังนะ ก็ซ่อมแซม ซ่อมแซมใช้ชั่วคราวนะครับให้ใช้ได้สัก สี่ห้า ปีก่อน แต่ก็ใช้ได้นานอยู่หรอกขนาดอันเนี้ยอันนี้ประมาณสิบกว่าปีนะ สิบกว่าปี ส่วนตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ห้า ห้าปีขึ้นมันได้อยู่แล้วห้าหกปีขึ้นนะ ติดหลอดไฟก็ติดนะหลอดไฟเป็นลูกผสมนะ เป็นลูกผสมฟลูออเรสเซนต์สั้นกับดาวไลน์ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขัดนะก็คือ skim แบบนี้เลยเอาแบบดิบๆแบบนี้เลย ทำเพื่ออยู่เองแล้วก็ช่องสวิตช์อันนี้ก็ช่องสวิตช์ที่แนะนำเสนอไปแล้ว ทำซ่อมแซมเองตามนั้นครับขอบคุณมากครับ